สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนนะฮะพบกับเกมที่มีชื่อว่า FOREWARNED กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ตอนนี้มันอัปเดตเป็นเวอร์ชั่น 40.2 แล้วนะฮะผมถือเป็นเวอร์ชันที่โคตรจะใหม่นะฮะ โคตรจะใหม่ ซึ่งเป็นใหม่ล่าสุดตอนนี้เลย มันอัพมาเพื่อต้อนรับเทศกาลของวันฮาโลวีนนะครับผมนะซึ่งก็มีฟักทองตรงนี้ มีวิทยุที่ไม่ได้เปิดเพลงอินเดียนะฮะ เป็นเพลงฮาโลวีนแทนนะเป็นธีมฮาโลวีนหลอนๆนะฮะ ก็เกมนี้ก็ออกแนวหลอนๆอยู่แล้วนะครับ เกมนี้ผมยกให้เป็นเกมเดี๋ยววิทยุเสียงมันดังนะ ยกปิดวิทยุก่อนนะเสียงมันดัง เกมนี้นะผมยกย่องให้เป็นเกม ที่เรียกว่าเป็นแนวเดียวกับ Phasmophobia นะคือเป็นแนวสำรวจวิเคราะห์ผีนะฮะในตอนนี้เองก็เรียกได้ว่าแบบ เงียบเป็นเกมที่เกือบจะเป็นเกมตายไปแล้ว <laughs> ถ้าไม่อัปเดตมาใหม่นี่คือเป็นเกมตายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเป็นเกมที่แบบไม่มีถ้าจะไม่มีคนเล่นเลยนะ นี่ก็ถือเป็นช่วงเวลาที่ดีนะฮะที่เราจะต้อนรับ patch ใหม่ที่เพิ่งอัปเดตมา ใหม่ๆเลยฮะก็คืออัปเดตมาเมื่อวันที่ 18 นะเวลาประมาณสักตี 3นะฮะของวันที่ 18 ตุลาคมที่ผ่านมานี้นะฮะก็ทุกครั้งที่อัพใหม่ก็มีผีตัวใหม่มาด้วยเช่นกันนะครับผมนะวันนี้นะฮะเราจะมาทำการติวเข้มกันนะครับว่าแท้จริงแล้ว FOREWARNED คือเกมอะไรนะฮะแล้วในเกมเราต้องทำอะไรบ้างนะฮะต่างกับ Phasmophobia ยังไงนะฮะแล้ววิธีการรับมือของผีแต่ละตัว ในแบบเก่าเนี่ยทำยังไงบ้างนะครับวันนี้เราจะมาทำการติวเข้มกันครับผม
ติวเข้ม FOREWARNED
โอเคครับเราจะไปเริ่มพูดแต่จุดเริ่มแรกของเกมเกมนี้เลยนะคือเกมเกมนี้เป็นเกมเกี่ยวกับการล่ามัมมี่นะฮะในสุสานนะฮะซึ่งด่านแต่ละด่านก็จะเกี่ยวข้องกับสุสานทั้งสิ้นนะฮะไม่ว่าจะเป็น ด่านแรกสุดเลยนะฮะก็จะเป็นออกแนวสุสานแล้วก็เริ่มใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะเริ่มแบบ สุสานในโอเอซิสนะฮะสุสานในซาฮารานะฮะผมมีเยอะแยะไปหมดจนด่านล่าสุดก็เพิ่มมา เป็น2ด่านอย่างนี้นะนี่เป็น2ด่านล่าสุดนะที่ยิ่งใหญ่และอลังการมากขึ้นนะครับผมนะ ซึ่งเกมก็ได้มีการระบบเลือกด่านมาซึ่งแต่ก่อนมันจะเป็นสุ่มหมดเลยนะ แบบนี้คือเราเลือกด่านไม่ได้เลยนะฮะเกมก็จะเป็นแนวสุ่ม นะครับผม ส่วนอุปกรณ์ในเกมนี้ฮะต่างจาก Phasmo อาจจะต้อง add ของเก็บตังค์นะฮะเก็บตังค์เพื่อ add ของแต่เกมนี้ไม่ใช่ฮะเกมนี้ยิ่งเลเวลเยอะนะฮะของที่เราอัปเกรดได้มันยิ่งเยอะตังค์ถามว่าเอาไปทำอะไรก็คือเอาไว้ใช้ในการอัปเกรดอุปกรณ์ของเรานะฮะซึ่งเราไม่จำเป็นที่จะต้อง ซื้อ อุปกรณ์ในทุกๆเกมนะเพราะว่าของมันทำการ add ไว้ให้เราอยู่แล้วในทุกๆคนในระดับที่เท่ากันนะฮะเว้นแต่ว่า เรามีอุปกรณ์นั้นหรือเปล่านะบางคนอาจจะยังไม่ซื้อตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ก็อาจจะยังไม่มีนะฮะแต่ว่าส่วนมากของที่จำเป็นจะต้องใช้มันมีมาให้หมดแล้วนะฮะโดยที่เราไม่ต้องซื้อ ที่เหลือคือเราเอาตังค์ที่ได้เนี่ยเอาไปอัปเกรดสิ่งของพวกไอเทมต่างๆของเรานะฮะซึ่งจะขึ้นอยู่ตามเลเวลฮะยิ่งเราเลเวลเยอะๆมันก็ยิ่งปลดล็อกระดับของไอเทมนั้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผมเกมนี้ไม่ได้หาแค่ว่าผีเป็นตัวอะไรนะฮะเราจะต้องหาผีหนึ่งคือเราต้องหาว่าเป็นผีตัวอะไรก่อน สองเลยก็คือเราจะต้อง
ถ้าไม่ใช่ก็เตรียมตะโกนได้เลยฮะ
ตอบว่าเป็นผีตัวอะไรตรงประตูตอบคำถามนะฮะเมื่อตอบประตูตอบคำถามแล้วเราตอบ
มาฮะ
ผีได้ถูกต้องนะฮะเราก็ได้เข้าไปเอาสมบัตินะฮะจากในห้องสุสาน นะฮะซึ่งสมบัติก็คือพวกนี้นะฮะ เราเรียกกันว่า artifact นะฮะเราจะได้ artifact มานะฮะเราก็ได้มาถ้าเราเอา artifact แล้วเอาชีวิตรอดจาก ผีมาได้เราก็จะได้มันมาครอบครอง เก็บเป็นคอลเลกชันไว้ในนี้นะฮะ โดยอัตโนมัติอันนี้ผมเก็บได้ครบแล้วนะครับ นะฮะจะมีข้างบนอีกนะฮะ แต่ข้างบนนี้ยังไม่ครบนะฮะ ข้างบนนี้น่าจะเป็น รูปปั้นที่เราได้จากการปราบ ผีนะ เดี๋ยวต่อมาคือ artifact อย่างเดียวไม่พอมันจะมีสิ่งที่เรียกว่า rare artifact เป็นสิ่งที่ เห็นพบเจอได้ตามด่านถ้าเราโชคดีเราจะเจอกับ rare artifact ที่เราไม่เคยได้นะฮะ ซึ่งผมเล่นตั้งแต่แรกๆก็จะมีครบแล้วนะครับก็คือพวกนี้นะฮะ rare artifact ก็คือ ถามว่ายากกว่า artifact ไหมอันนี้ง่ายกว่าฮะเพราะว่ามันสามารถพบเจอได้ตามด่านตั้งแต่แรกๆเลยนะเราเข้าไปในด่านปุ๊บเราเจอเลยนะฮะอันนี้จะต่างจากพวกนี้นะฮะ พวกนี้เราต้องแบบตอบคำถามว่าเป็นผีตัวอะไรก่อนเราถึงจะได้มันมานะฮะแต่อันนี้คือเราเก็บปุ๊บได้เลยนะครับ เข้าไปปุ๊บถ้าเราโชคดีเราจะเจอมันเลย นะฮะก็จะเป็นอันใหญ่ๆมาใส่ตู้โชว์นะฮะพวกนี้ เสร็จแล้วสิ่งที่มีให้เล่นมาอีกก็คือถ้าเป็นใน Phasmo ก็จะเป็นตัวละครเป็นโมเดลตัวละครที่มีมาให้เลือกนะฮะแต่ถ้าเป็นเกมนี้ก็จะเป็นโมเดลที่เราสามารถ customize ได้นะสามารถปรับแต่งได้ นะฮะไม่ว่าจะเป็นทรงผมสีผมเพศชายเพศหญิงนะฮะรวมถึงหน้าตาสีเสื้อเสื้อจะเหมือนกันหมดเลยแต่จะต่างกันแค่สีนะฮะสีผมนะฮะทรงผมอะไรอย่างงี้นะฮะ โอเคแล้วเราเข้าไปในเกมอันนี้เป็นด่านใหม่ล่าสุดเลยนะ1 ใน 2ด่านใหม่ล่าสุดนะแต่เป็นตอนกลางวันเนี่ย ปกติด่านในเกมเนี้ยไม่จะมีแต่กลางคืนแต่นี่คือกลางวันจัดเลย นะครับก็เข้าไปข้างในกันโอเค เปิดไฟได้ฮะเข้าไปถึงปุ๊บเราสามารถเปิดไฟได้เลยเนี่ยและนี่คือด่านใหม่ห้องโถงด่านใหม่ว้าว แต่ก่อนนะแล้วแต่ตามด่านนะบางด่านเป็นเต็นท์บางด่านเป็นห้องโถงรองรับเราอย่างนี้เลยนะฮะ และผมไม่รู้ด้วยว่าด่านนี้จะมีอะไรรอเราอยู่เดี๋ยวต้องคอยติดตามชมนะฮะว่าคลิป ที่กำลังจะออกมานั้นเป็นอะไร วันนี้เรามาติวเข้มกันก่อนที่จะไปผจญภัยกันนะครับ โอเคครับ นี่คืออุปกรณ์ทั้งหมดนะ เห็นหน้าเห็นตากันแล้วนะครับผมนะมาถึงส่วนมากนะฮะสิ่งที่คุณจะต้องดูเลยนะคือมันเปิดอันนี้กด E นะครับผม จะสังเกตได้ว่าเราสามารถพกของได้ทั้งหมด 9 ช่องเลยนะครับ เนื่องจากเราอัปเกรดเข็มขัดนะ ที่เหลือเราก็คือต้องทำการอัพเลเวลและหาเงินมาอัปเกรดนะฮะ สิ่งที่เราจะมาดูกันเลยนะครับผมก็คือเราจะมาพูดถึงเมใจแต่ละตัวนะฮะเกมนี้เมใจไม่เยอะฮะไม่เยอะไม่เยอะนะฮะกำลังดีเลยนะ ตอนนี้ก็คือเพิ่มมาอีกหนึ่งตัวนั่นเองนะครับ เราจะมาพูดถึง หลักฐานกันก่อนนะครับผมนะ อันนี้คือเป็น quest นะฮะผมเป็น quest นะครับ ด่านนี้มีทั้งหมด 210 โกนะฮะก็คือตามความยากด้วยแล้วก็ตามขนาดของด่านด้วยนะฮะเงินที่จะได้นะฮะตามนี้เลยนะฮะ หลักฐานของเรานะฮะจะมีทั้งหมด 12 หลักฐานด้วยกันนะครับในการจะสังเกตเมใจนะฮะเมใจเดี๋ยวนี้มันใช้เป็นภาษาอังกฤษหมดแล้วนะ แล้วก็ตัวพวกนี้เป็นภาษาอังกฤษหมดเลยเพราะว่าครั้งก่อนที่มันแปลไทยทั้งหมดเนี่ยมันมีข้อผิดพลาดนะคือมันแปลพวกนี้ผิด นะฮะ เราจะมาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะฮะ อันแรกครับการทำลายก็คือการที่ของเนี่ยแตกทิ้งต่อหน้าเราต่อตาเรา คือในด่านในสุสานเนี่ยจะมีพวกแจกันมีไหอะไรพวกนี้นะ ถ้าเกิดเราอยู่ใกล้ๆพวกนี้แล้วอยู่ดีของเกิดแตกขึ้นมานะฮะ ให้ติ๊กว่าเป็นหลักฐานแรกเลยฮะ ก็คือการทำลาย ต่อมาฮะสุสานที่ถูกรบกวนนั่นเองฮะ ก็คือถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็คือ disturb tomb นะฮะ disturb tomb ก็คือเป็นสุสานที่ถูกรบกวน ถ้าเป็นสมัยก่อนนะวิธีการแยก disturb tomb ก็คือ เราเดินไปเฉยๆอะเราเห็นว่าโลงแม่งเปิดเองโลงมัมมี่ในด่านจะมีโลงมัมมี่แล้วถ้าโลงมัมมี่เปิดเอง โดยที่เราไม่ได้เป็นคนกดเนี่ยก็คือ disturb tomb นะครับ ต่อมาก็คือการรบกวนของ ทางอิเล็กทรอนิกส์นะฮะเกี่ยวกับตาสัญลักษณ์อย่างนี้นะเกิดขึ้นเมื่อ เราส่องไฟฉายอ่ะ ย้ำว่าถือส่องไฟฉายนะแล้วไฟฉายมีอาการแปลกๆก็คือมันติดติดดับดับเองอะ่ะ เดี๋ยวติดเดี๋ยวดับเดี๋ยวติดเดี๋ยวดับจนมันดับเอง โดยที่เราไม่ได้เป็นคนไปกดมันเนี่ยเท่ากับว่านี่ฮะ หลักฐานนี้เลย ต่อมาครับไฟดับ ไฟดับไม่ใช่ว่า โอ้โหไฟในด่านดับนะฮะมันคือไฟคบเพลิงที่เราจุดตามด่านนี่แหละ นะฮะ ไม่เกี่ยวกับไฟตรงนี้นะฮะเกี่ยวกับไฟที่เป็นคบเพลิงในด่านนะถ้าเกิดเราจุดคบเพลิง ถืออยู่ หรือเราจุด เตาเพลิงนะฮะหรือจุดคบเพลิงตามด่านที่มันวางไว้ต่างๆ แล้วอยู่ดีมีเสียงลมเป่าฟู่แล้วมันดับขึ้นมา ก็คือหลักฐานนี้เลยฮะ ไฟดับ นะฮะนี่คือหลักฐานไฟดับ หลักฐานต่อมารอยเท้าหรือ footstep นะฮะอันนี้ก็คือจะต่างจาก Phasmo Phasmo เราจะเห็นว่าเราต้องโรยเกลือก่อนใช่ไหมแล้วผีมาเหยียบเป็นรอยเท้า แต่อันนี้ไม่ใช่ฮะอันนี้ ใช้การฟังเอาฮะ การฟังว่า เราไม่เดินเลยแต่มันมีเสียงย่ำตีนหนักๆมาตึบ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 นั่นให้ตอบเลยนะเป็น footstep หรือรอยเท้านั่นเองนะหลักฐานนี้เลยนะฮะ แม่เหล็กนะฮะ magnetic วิธีการหาคือแน่นอนเราต้องพกเข็มทิศเนี่ยถือเข็มทิศไว้ถ้ามันหมุนแบบรวนเลยแวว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 หรือมีเสียงเข็มทิศหมุนรวนให้ตอบเลยฮะว่าเป็น magnetic นะฮะ ต่อมาฮะลายเซ็นโลหะนะฮะหรือ metallic นะฮะ metallic เนี่ยวิธีการหาก็คือเนี่ย metallic เนี่ยเป็นเครื่องตรวจโลหะสามารถตรวจได้แม้กระทั่งกับดักนะฮะว่ามีกับดักหรือเปล่าตรงพื้นจะมีเข็มพุ่งขึ้นมาทิ่มเราไหมอะไรเงี้ยนะฮะ ซึ่งมันตรวจกับดักได้ถ้ามันมีกับดักจริงๆมันจะขึ้นอย่างเงี้ยหรือมีแม่เหล็กมันจะขึ้นอย่างเงี้ย นะฮะมันจะขึ้นสัญญาณแต่ถ้า ถึงจุดที่เราส่องที่ว่างเปล่าอย่างนี้แล้วมันขึ้นนะฮะเท่ากับว่าผีตัวนี้มี ลายเซ็นโลหะ มี metallic ต่อมาเครื่องตรวจจับเรดาร์หรือ radar detection นะ วิธีการนั่นคือตรวจจับโดยการเอาเรดาร์ก็คือตัวนี้กดติดนะฮะให้มันหมุนอย่างนี้แล้วไปวางฮะ เรดาร์จะทำการสแกนนะฮะว่าในด่านเนี่ย มี สิ่งแปลกปลอมเข้ามาไหมฮะแต่เราจะยกตัวอย่างแบบชัดเจนเลยก็คือเดี๋ยวเราจะเปิดประตูเลย เมื่อเรา วาง เรดาร์ไปแล้วนะมันก็จะสำรวจอย่างเงี้ย มันก็จะหมุนดูว่ามีสิ่งแปลกปลอมเข้ามาหามันหรือเปล่านะถ้ามีสิ่งแปลกปลอมมันก็จะขึ้นสัญญาณเป็นจุดกลมๆสีแดงๆนะแต่นี่ยังไม่มีนะ ต่อมาครับเครื่องกัมมันตรังสีนะฮะ ก็คืออันนี้ครับ นี่เลยเครื่องกัมมันตรังสีถ้ามี นะฮะถ้ามี สารกัมมันตรังสีตกค้างอยู่นะอันนี้ก็จะเด้งขึ้นนะฮะแต่ผมตั้งแต่เล่นมายังไม่เคยตรวจแล้วตรวจพบได้เลยนะฮะสำหรับสารกัมมันตรังสีในเกมนี้นะฮะต่อมาฮะ การช่วยชีวิตแต่จริงๆถ้าเป็นภาษาอังกฤษมันคือ reanimation เลย reanimation ก็คือ การที่มัมมี่ที่อยู่ในโลงนะฮะอยู่ดีเปิดโลงมาแล้วมันกลับมาแควกแควกแควกใส่อันนั้นคือ reanimation เนี่ยหรือการที่มัมมี่ในโลงมันจะมีโลงแบบโลงตั้งสี่มุมเลยโลงมัมมี่ตั้งสี่มุมแล้วถ้าเกิดอยู่ดีมีมัมมี่ที่อยู่ในโลงเนี่ยออกมาเดินเพ่นพ่าน ให้เราตอบไปเลยฮะว่ามันคือ reanimation นะย้ำว่าต้องเป็นมัมมี่นะมัมมี่ที่เดินได้ช้าโดนไฟเผาได้ นะฮะโดนไฟเผามอดได้ต้องเป็นมัมมี่นะฮะไม่ใช่ตัวที่โผล่นะฮะ คนละตัวกันนะให้แยกแยะกันนะฮะ ในส่วนต่อมาครับ tremor หรือแรงสั่นสะเทือนนะฮะแรงสั่นสะเทือนก็ต้องใช้เครื่องตรวจแผ่นดินไหวนะฮะ เมื่อตรวจไปแล้วมันจะขึ้นเองฮะมันมีเสียงสัญญาณ หรือมีไอสัญญาณดังขึ้นเองแล้วก็จะมีการสั่นตามมานะฮะ นั่นคือ ติ๊กได้เลยว่าเป็น tremor ต่อมาแกนนำตอบสนองหรือเรียกกันว่า vocal response นะฮะ ตัว vocal response นะสมัยก่อนมัน เราแค่เดินไปเฉยๆแล้วแบบมีเสียงผีพูดเสียงผีกระซิบเราก็ตอบได้แล้ว แต่สมัยนี้ต้องใช้นี่ฮะ ต้องใช้นี้ อันนี้ก็คือต้องใช้ในการสื่อสารกับ เมใจนี้นะว่ามันพูดตอบเราหรือเปล่านะฮะ ถ้าเป็น Phasmo ก็คือ Spirit Box นั่นเองที่ผมอธิบายไปนะเราสามารถดูในนี้ได้เลยนะ กด L ขึ้นมา แล้วมาดูเรื่องการวิจัยนะ ในนี้ก็จะบอกหมดเลยนะครับ ว่าอันนี้ ถ้าเกิดเข็มทิศหมุนติ้วติ้วติ้วอย่างนี้ก็คือจะเป็นนะฮะเป็น metallic นะฮะ คันเบ็ดใช้ทำลายนะฮะใช้ในการหานะหาของไฟฉายทำลายนะถ้าเกิดการรบกวนไฟฉายเกิดขึ้นปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอันนี้ได้เลยนะฮะ อันนี้ฮะเคาน์เตอร์ไกเกอร์นะฮะก็คือใช้ในการตรวจพบ นะฮะ การปลดปล่อย โอ้ดูมันแปลหมีใจบางปล่อยกัมมันตภาพรังสีหมีใจเลยมันแปลเป็นหมีใจเลยทำให้เข็ม Geiger counter สูงขึ้นนะฮะ นี่ก็ขึ้นอยู่นะแต่ผมยังไม่เคยเจอเลยนะฮะ เกี่ยวกับอุปกรณ์นี้ยังไม่เคยใช้ติดสักครั้งเลยนะ ต่อมาฮะวิทยุอันนี้เพิ่งรู้ว่ามันใช้วิทยุตรวจสอบได้ด้วยนะฮะคือวิทยุแต่ก่อนมันผมให้มันเป็นเครื่องที่เอาไว้บอกตำแหน่ง ของทางนะสมมติเราหลงทางเยอะๆเราใช้วิทยุ นะฮะวิทยุเป็นเครื่องนำทางว่าเออเนี่ยใกล้ถึงทางออกแล้วนะอะไรอย่างงี้ถ้ามีเสียงวิทยุนะ ฮะให้ตามเสียงวิทยุไปอะไรอย่างงี้นะครับ เมใจเนี่ยอาจจะพยายามรบกวนเรดิโอของคุณทำให้เสียงบิดเบี้ยวนะอาจจะมีคลื่นบิดเบี้ยวก็คือเรดิโอเป็นถ้าเกิดว่าวิทยุเนี่ยมันมีคลื่นบิดเบี้ยวหรือเสียงมันค่อนข้างแปลกๆไปนะให้ตอบว่าเป็นอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย disturbance ไม่ใช่ disturbance ฮะถ้าเกิดว่าวิทยุเนี่ยทำงานผิดปกตินะให้ตอบว่า อิเล็กทรอนิกส์ได้เลยนะ เป็นอันนี้ได้เลย นะคิดว่าแต่ก่อนเช็คได้แค่ไฟฉาย วิทยุก็ได้เช่นกัน ต่อมาเครื่องรางเฮก้านะตอนหลังเพิ่งรู้นะว่ามัน ใช้ป้องกันภัยคุกคามได้ด้วยนะคือนอกจาก ตัวที่ชื่อว่าออฟฟิศนะฮะ อันนี้ก็สามารถช่วยจากงูจระเข้และสัตว์อื่นๆได้ด้วยนะฮะ ในด่านมันจะมีงูมีอะไรด้วยนะฮะ แต่อย่างไรก็ตามล่าสุดเนี่ยเฮก้า amulet มีการใช้งานที่จำกัดนะฮะ ก็คือมันเราถ้าเราจะมาใช้ไล่จระเข้ไล่งูเฉยเนี่ย เราก็ควรใช้อย่างประหยัดนะฮะใช้เท่าที่จำเป็นใช้แบบ สถานการณ์ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะฮะเพราะว่าถ้ามันหมดเนี่ยเราจะไม่มีอะไรไปรับมือกับออฟฟิศเลยนะฮะ สมัยก่อนเนี่ยมันมีแค่ cooldown แต่มึงใช้อันนี้ได้เรื่อยๆ สมัยก่อนนะเพื่อนๆใช้อันนี้ได้เรื่อยๆเลยนะฮะเพื่อนๆสามารถใช้อันนี้ได้เรื่อยๆแต่ปัจจุบันล่าสุดเนี่ยมันใช้ได้แค่3ครั้งหรือ4ครั้งนั่นแหละผมจำไม่ได้นะฮะ ก็คือใช้ได้น้อยแล้ว ฉะนั้นก็คือใช้ในโอกาสที่จำเป็นเท่านั้นนะยาครับใช้ฮิวเลือดนะฮะ เครื่องตรวจจับโลหะก็อย่างเช่นเหมือนเดิมเลยกล้องถ่ายรูปนะคือการรวบรวมหลักฐานทำ quest นั่นเองเนี่ยกล้องถ่ายรูปนะ เซนเซอร์เรดาร์นะอย่างที่บอกนะมันจะขึ้นมาอย่างนี้เลยนะฮะตรวจพบกระโหลกแดงอ๋อเดี๋ยวนี้เขาปรับเป็นกระโหลกแดงแล้วสมัยก่อนมันจะเป็นจุดแดงๆฮะ เครื่องวัดแผ่นดินไหวก็คือตัวนี้เลยนะฮะถ้ามีแผ่นดินไหวจะขึ้นเป็นอย่างนี้เลยขึ้นถึง10อ่ะ นะฮะ ยาเม็ด มัน <laughs> คือแท็บเล็ต แท็บเล็ตแปลว่ายาเม็ดนะ มันก็แปลตรงตัวเลยคือแท็บเล็ตก็คือเอาไว้สำหรับ ปกติเอาไว้สำหรับดูทางนะดูทางหรือว่าเวลาเรา ไม่สามารถที่จะเปิดไฟฉายได้นะฮะเปิดไฟฉายหรือเปิดไฟบนหัวได้เนี่ยเราใช้นี่เลยฮะแท็บเล็ต ซึ่งแท็บเล็ตก็คือจะมีหน้าที่ในการส่องทางได้ผ่าน โหมด night vision นั่นเองนะฮะ คบเพลิงก็แน่นอนเนี่ยตบผีได้ด้วยนะฮะตบสิ่งที่จะมารบกวนเราได้นะฮะ อันนี้ดีมากเลยแต่ถ้าคบเพลิงโดนเป่าไฟฟู่ดับ นะฮะหรือไอ้พวกเนี้ยไฟที่อยู่ตามเตาไฟเนี่ยดับ ให้ตอบอันนี้ได้เลยนะ ต่อไปเครื่องส่งสัญญาณนะอันนี้คือคล้ายกับ Spirit Box นั่นเองที่ผมบอกนะครับ โอเคครับอันนี้คือทั้งหมดที่เป็นหลักฐานและอุปกรณ์และการใช้ของมันทั้งหมดแล้ว นั่นไงนั่นไงเห็นไหมเห็นหัวกะโหลกไหมนั่นคือเมใจฮะ เป็นเหมือนกับเมใจที่ยังไม่ปรากฏกายนะฮะเกมนี้จำเป็นจะต้องสืบให้รู้ว่า เป็นผีตัวอะไรก่อนนะฮะคือเราสามารถเล่นโหมดจับเวลาก็ได้หรือโหมดที่แบบอิสระอย่างนี้ก็ได้นะฮะคือผียังไม่ปรากฏตัวจนกว่าเราจะไปตอบว่าเป็นผีตัวอะไรก่อนนะฮะที่ประตูตอบคำถามนะครับ ซึ่ง ระหว่างนั้นเราสามารถสำรวจไปได้เรื่อยๆเลยนะฮะสำรวจหลักฐานเนี่ยเราสามารถสำรวจได้เรื่อยๆเลยเก็บรวบรวมของระหว่างนี้แล้วก็เก็บ rare artifact ก็ได้เก็บตังก็ได้นะฮะแต่จะมีพวกตัวรบกวนต่างๆนะฮะตามด่านต่างๆไม่ว่าจะเป็นเหล่ามัมมี่ที่ออกมาจากโลงหรือเปล่านะฮะเป็นมัมมี่ปีศาจอะที่มาคอยไล่ล่าเรานะฮะ ก็เราสามารถใช้คบเพลิงตบมันได้นะแบบถือคบเพลิง อย่างนี้ปุ๊บนะฮะตบมันได้เลยปึ๊บปึ๊บได้เลยนะฮะ เมใจตัวแรกที่เราจะไป ที่เราเจอเลยนะเรียกว่าเป็นตัวที่มา patch แรกๆเลยก็คือ Latos the Damned ตัวนี้นะฮะเป็นเรียกว่าเป็นตัว เป็นเมใจที่คล้ายมัมมี่นะแต่เป็นมัมมี่ระดับ ฟาโรห์อ่ะนะฮะอันนี้ จะมีลักษณะเหมือนกับมัมมี่ทุกประการเลยแต่แค่ตัวมันจะใหญ่กว่า นะฮะและตัวนี้มี2 phase นะก็คือ phase แรกที่มันจะเดินนิ่งๆนะกับ phase 2เมื่อมันเห็นคนหรือเจอคนนะฮะ มันจะค่อยๆกลายร่างเป็น phase ไล่ล่านะฮะเราจะเดินไวขึ้นนะวิ่งไวขึ้นแล้วเจอใครก็จะตะปบ นะฮะ นั่นคือ Latos the Damned ลักษณะเหมือนมัมมี่ทุกอย่างเลยตัวนี้กลัวอะไรไหมฮะกลัวไฟนะกลัวไฟไหม้ที่บอกก็คือ เป็นการกลัวคบเพลิงนะฮะเมื่อเราจุดคบเพลิงเยอะเนี่ยมันจะเริ่มกลัวมันจะไม่เข้าใกล้ นะฮะหรือมันจะเดินช้าลงนะฮะ เมื่อ เจอไฟนะครับอันนี้นะตัวนี้ ตัวต่อมาก็คือ Nekrep the Shadow นะฮะ Nekrep หรือบางคนเรียกว่า Nesep นะฮะ Nekrep the Shadow ตัวนี้เป็นตัวที่ไม่เดินนะแต่จะปรากฏกายและ teleport ไปตามจุดต่างๆใน map เพราะฉะนั้นตัวนี้มัน warp ได้ สิ่งที่ต้องรู้ไว้เสมอเลยนั่นนะก็คือมันจะมีเสียงโซ่ฮะ มีเสียงโซ่ เสียงโซ่ดังแกรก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 นะฮะเสียงโซ่ตัวนี้ห้ามเปิดแสง นะฮะห้ามมีแสงจากไฟจากคบเพลิงจากไฟฉาย ตัวนี้มันไวต่อแสงมาก สมมุติถ้าเราเปิดไฟเนี่ยมันสามารถ warp มาฆ่าเราได้เลยนะฮะและที่สำคัญเลยอย่าไปจ้องมัน ห้ามไปยืนจ้องมัน ยืนจ้องมันมันก็จะฆ่านะฮะวิธีการรับมือกับมันก็คือปิดทุกอย่าง และเดินใช้ แท็บเล็ตนะฮะ ในการใช้ night vision เดินเอา เดินตามไหล่ทางเข้าไว้ อย่าเดินตามทางแล้วตามทางตรงๆ แล้วถ้ามันโผล่มาแบบประกบหน้าเราเลย เราก็โดนเหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นวิธีที่จะหลีกเลี่ยงมันง่ายที่สุดเลยก็คือเดินตามไหล่ทางนะฮะเดินขอบทางเอาไว้ อย่าตกอย่าอะไรนะ ดูตามแท็บเล็ตเอาไว้นะฮะแล้วเราจะรอดนะครับค่อยๆเดินเมื่อได้ยินเสียงโซ่ให้หยุดนิ่งเอาไว้นะฮะจนกว่าเสียงโซ่จะหายไปก็คือถ้าเสียงโซ่หายไปก็เท่ากับว่ามันหายไปแล้ว เราสามารถเดินต่อได้นะฮะ นี่คือวิธีการรับมือกับมันนะครับผมต่อมาอันนี้เดินไวยิ่งกว่า เดินไวยิ่งกว่าตัวนี้อีกนะฮะชื่อว่าเดคานเดคานตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่ ค่อนข้างจะน่ากลัวนะฮะแต่วิธีการรับมือของมันก็คือ เราจำเป็นจะต้องย่องนะฮะย่องยังไงก็ได้ให้เกิดเสียงน้อยที่สุด เปิดไฟก็ได้เปิดอะไรก็ได้แต่เสียงต้องน้อยนะฮะอันนี้เดคานนะฮะความสามารถของมันคือมันเคลื่อนที่ได้เร็วมาก ถ้ามันได้ยินเสียงจากจุดไหนเนี่ยมันสามารถเคลื่อนที่ได้เร็วนะฮะโดยมันจะคำรามก่อน มันจะคล้ายกับลาทอสนะลาทอสเมื่อเข้าสู่ phase ล่ามันก็จะคำรามเช่นกัน นะถ้ามันพบว่าเอ้ยมันเห็นคนแล้วมันจะคำราม แล้วมันก็เดินไปล่าคนนะฮะตัวนี้ก็เช่นกันฮะ คำรามเหมือนกัน แต่มันจะคำรามในเมื่อมันได้ยินเสียงนะฮะตัวนี้เป็นผีตาบอดนะฮะมันเป็นผีตาบอดแต่หูมันจะดีมากด้วยความที่มันตาบอด หูมันดีมาก แค่เรา วิ่งนิดนึงอ่ะมันได้ยินเลยแล้วมันจะคำรามเราจะวิ่งมาตรงจุดที่เสียงอยู่นะฮะเพราะฉะนั้นให้ระวังให้ดี ให้ใช้ทำการย่องนะฮะกับอีกสิ่งหนึ่งที่ต้องเหมือนกับเนเครปเลยก็คือตัวนี้จำเป็นที่จะต้องเดินตามไหล่ทางเช่นกัน นะฮะเป็นตัวที่ต้องเดินตามไหล่ทางเช่นกัน และไม่ควรเดินในขณะที่มันกำลังเคลื่อนไหวอยู่ใกล้ๆนะฮะเพราะมันค่อนข้างที่จะเสี่ยง ถ้ามันเดิน เดินแรกๆมันจะเดินเดินไม่ไหวมาก มันจะเดินแบบตึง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 เดินแบบปกติ แต่ขนาดปกติของมันก็พอๆกับพวกเรา <laughs> ก็เรียกว่าเดินความเร็วระดับพวกเราเลย นะแต่ปัญหาคือเราเดินไม่ได้เราต้องคลานเอาฉะนั้นเราต้องหลีกเลี่ยงทางตรงนะฮะหรือ หลีกเลี่ยงที่จะอยู่กลางทางให้อยู่ตามไหล่ทางเอาไว้อยู่ขอบๆเอาไว้นะฮะเพราะว่าถ้ามันเดินชนเราหรือเราไปบังเส้นทางของมันมันก็ฆ่าเราได้นะฮะตัวนี้ต่อมาครับ ตัวไฮไลท์ของเราเลย Office the Forgotten ครับ ออฟฟิศนะฮะ จะแปลงร่างเป็นหนึ่งในพวกเรานี่แหละนะฮะเป็นหนึ่งในพวกเราใครสักคนนี่แหละแต่เราจะดูออกเลยว่าแม่งไม่ใช่พวกเรา เพราะสมมุติว่าถ้าเราถืออุปกรณ์ทั้งหมดเนี่ยไอเนี่ยจะไม่ถืออุปกรณ์เว้ยมันจะโผล่มาโดยที่เปิดไฟบนหัวหรือใช้ไฟของหมวกอะอย่างเดียวแต่มันจะไม่ถืออุปกรณ์มันจะเดินแบบเดินนิ่งๆเลยแต่มันจะเดินตามพวกเราตลอดนะฮะเพราะฉะนั้นให้ระวัง
เตรียมเฮก้า กูเตรียมเฮก้าเลยมาไอเวน
นะครับสิ่งที่ต้องระวังเลยก็คือ ถ้ามันผิวปากขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ยเท่ากับว่าสื่อถึงสัญญาณเตือนว่ามันจะล่าเราแล้วนะ ฮะมันพร้อมที่จะหันจะฆ่าเราแล้วมันจะผิวปากก่อน ระหว่างที่มันผิวปากสิ่งที่เราป้องกันมันได้ที่สุดเลยก็คือไอเทมสิ่งนี้ครับ Heka Amulet นะฮะ ที่มีข้อจำกัดในการใช้นะฮะ เมื่อใช้ปุ๊บ ให้ใช้อันนี้ซึ่งมันจะค่อนข้างนานนะถามว่านานไหมนานนะฮะ Heka Amulet นานมากจะ ทำให้มันเนี่ยเมื่อมาเจอเราปุ๊บเนี่ยแบบกลาง hunt เลยนะมาเจอเราปุ๊บเนี่ยมันจะ เด้งออกทันทีนะมันจะเดินหนีออกไปทันทีนะฮะ ซึ่งสิ่งนี้จะป้องกันคุณได้จากมันนะฮะ หรืออีกทางเรื่องหนึ่งนะฮะก็คือซ่อนก่อนที่มันจะเห็นคุณ ตัวนี้เป็นตัวที่ไม่เปิดโลงนะฮะหลายๆตัวเนี่ยต่อให้เราซ่อนแต่เราเกิดเสียงเมื่อไหร่มันก็จะมาฆ่าเราแต่ตัวเนี้ยเราสามารถซ่อนจากมันได้นะฮะคือถ้ามันผิวปากเมื่อไหร่นะให้เราซ่อนในโรงเลยหรือซ่อนในจุดที่มันไม่เห็นนะฮะ และแน่นอนนะเครื่องรางป้องกันการโจมตีในส่วนต่อมาก็คือทอลกอล นะฮะ ทอกอนี่เป็นตัวที่เรียกว่าถ้าเป็น patch เก่าก็คือเป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยนะฮะ patch เก่านะ patch เก่าคือตัวใหม่แต่ตัวใหม่ล่าสุดปัจจุบันเนี่ยเพิ่มมาแล้วนะฮะ ตัวนี้ฮะจะมองไม่เห็นเราจะไม่มีวันมองเห็นมันด้วยตาเนื้อมันจะล่องหนตลอดเวลานะฮะวิธีการใช้ก็คือเราใช้แท็บเล็ตมองมันนะฮะ โดยมันจะรบกวนการมองเห็นนะฮะแบบเป็นคลื่นตลอดเลยนะฮะตัวนี้ดูดซับเปลวไฟด้วยวิธีการรอดมีอย่างเดียวเลยฮะ และง่ายด้วยนะฮะไม่ดูเหมือนจะยากแต่ไม่ยากฮะตัวนี้วิธีการรอดเลยคือเมื่อเจอมันเนี่ย เราต้องส่งเสียงฮะยิ่งส่งเสียงเท่าไหร่มันจะยิ่ง slow ฮะฮัลโหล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 ให้เรากด spacebar ค้างไว้เงี้ยเพื่อเหมือนเปิดวอลคุยกันในทีมอะแล้วก็พูดตลอดเลย
ฮัลโหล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 ผีเลยผีเลย สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี ฮัลโหลครับ
ฮัลโหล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 เข้านั่นไง
ฮัลโหลครับ
มันเดินช้าเลยแต่ต้องพูดตลอดนะอาจจะดูติงตองนิดนึงแต่มันต้องใช้จริงๆฮะและตัวล่าสุดของเรานะครับตัวไฮไลท์เลยอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวไฮไลท์ที่ผมรอมานานมากที่ว่ามันจะอัปเดตผีตัวใหม่มาเมื่อไหร่นะฮะนั่นคืออาไตมอนตัวนี้เขาบอกว่ารัศมีการมองเห็นใหญ่มากฉะนั้นมันสามารถมองเห็นเราได้ง่ายมากเลยแล้วก็หายใจดังด้วยอันนี้ก็น่ากลัวนะแต่นี่ฮะ มันเกลียดไฟอิเล็กทรอนิกส์เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะรับมือมันผมเดาว่าน่าจะเป็นไฟฉาย กับไฟบนหัวเรานะฮะป้องกันดวงตาอันนี้ไม่รู้คืออะไรฮะแล้วมันยังขึ้นว่าใช้ไฟฉาย กับ question mark abomination คือมันจะอัญเชิญสิ่งที่น่ารังเกียจออกมา ซึ่งไม่รู้ว่าคืออะไร เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้จบแล้วนะกับการติวเข้มนะฮะสำหรับเมใจ ตัวต่างๆก็มีเท่านี้นะฮะ แล้วตัวใหม่จะเป็นยังไงเดี๋ยวต้องรอติดตามชมคลิปที่จะถึงนี้นะฮะ ขั้นตอนต่อมาก็คือ เมื่อเราทำการตอบแล้วว่าเป็นผีตัวไหน สิ่งที่จะเกิดขึ้นเลยคือประตูด้านหน้านี้ฮะ ประตูตรงนี้มันจะปิดลงมาครับ และเมื่อมันปิดลงมานะฮะ สิ่งที่เราทำได้อย่างเดียวในฉากเลยก็คือ เราจำเป็นจะต้องหาคันโยกสีฟ้านั่นเองนะฮะ คันโยกที่มีหน้าตาเดียวกับรูปนี้ นะฮะ มันจะเรืองแสงเลยตา มันจะเรืองแสงให้เลยนะฮะ ซึ่งถ้าเราหาคันโยกสีฟ้าเจอปุ๊บให้เราสับคันโยกครับ และประตูตรงนี้จะเปิด ซึ่งถ้าเป็น patch เก่าๆ patch แรกๆเลย เราจะสามารถเดินออกไปจาก map ตรงนี้แล้วขึ้นรถกลับบ้านได้เลย เมื่อเราเปิดประตูสีฟ้าเรียบร้อยแล้วนะฮะ นอกจากประตูทางออกจะเปิดแล้ว สิ่งที่จะตามมาคือประตูห้อง ปราบผีก็จะเปิดเช่นกันนะฮะ ซึ่งปัจจุบันเราสามารถทำการ เล่นไปอีกขั้นหนึ่งได้นะฮะ คือเราทำการปราบผีได้ สิ่งสำคัญในการปราบผีเลยก็คือมันจะมี item ตาม map นะฮะ มันจะมีกล่อง เราจะต้องเอาลูกปั้นจากกล่องกล่องนั้นน่ะ เอามาใช้ในการปราบผีฮะ ซึ่งจำเป็นมากครับ ที่จะต้องหาเจอให้ครบทุกอัน นะฮะ ถ้าหาเจอครบทุกอันเนี่ยเราจะสามารถปราบมันได้นะฮะ เพราะฉะนั้นเหนือสิ่งอื่นใดเลยเราห้ามตายก่อนนั่นเองนะฮะ แต่โหมดล่าสุดก็จะมี Blessing of Osiris นะฮะ ก็คือจะเป็นการ ที่ Anubis เนี่ยจะให้โอกาสเรากลับมาเกิดใหม่ได้อีกรอบหนึ่งนะฮะ ก่อนที่เราจะกลายเป็นมัมมี่โดยสมบูรณ์นะฮะ ฝากเกมนี้ไว้ด้วยนะครับสำหรับเกม FOREWARNED นี้นะฮะ อย่างน้อยฮาโลวีนปีนี้ก็ลองซื้อเกมผีสักเกมหนึ่งมาเล่น นะฮะ เพราะว่าเกมนี้ก็ เรียกว่ามีการอัปเดตมาเยอะแล้วล่ะนะฮะ ตั้งแต่มันเปิดตัวมาจนกลายเป็นเกมที่คนเล่นน้อยมากๆนะฮะ มันก็พยายามอัปเดตให้มันดีขึ้น นะระบบเกมดีขึ้นแถมมีผีตัวใหม่เพิ่มมาด้วยนะฮะ แล้วในอนาคตข้างหน้ารับรองว่าผีเยอะกว่านี้แน่นอนครับ แล้วเราจะมารีวิวกันอีกทีนะฮะก็ใครสนใจก็ไปซื้อมาลองเล่นกันได้นะครับ FOREWARNED นะฮะสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ เจอกัน